ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีเพลง Cover Station Channel นะคะ วันนี้แอดมินพิมพ์นะคะจะมาทำนายไพ่ยิปซีรายวันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่รอฟังนะคะ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะมีความสันโดษไม่วุ่นวายกับใครนะคะ ใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายใจนะคะ วันนี้จะยังไม่มีโชคนะคะสำหรับวันที่ สิบหก นะคะ ต่อไปเป็นวันจันทร์นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์อยากจะพักผ่อน พักกายพักใจ พักผ่อนมาพิจารณาตัวเองเรื่องปัญหาต่างๆในชีวิตนะคะสำหรับวันจันทร์ก็ยังไม่มีโชคนะคะวันนี้ แล้วก็ต่อมาเลยนะคะเป็นวันอังคารนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ มีความรักที่เป็นสุขรักล้นใจนะคะ แสนสุขในความรักเลยนะคะสำหรับโชคลาภนะคะ ก็มีให้นิดหน่อยนะคะ วันนี้มีลุ้นนะคะสำหรับวันอังคารนะคะ สำหรับวันพุธนะคะ วันนี้โดดเด่นเดอะซันเลยนะคะ ก็คือวันพุธจะถูกหวยมีโชคร่ำรวย พบเนื้อคู่ก็คู่หล่อคู่สวยนะคะ วันนี้วันดีของวันพุธนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสมีโชคเทวดาให้โชคนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีลาภปากด้วยนะคะ วันนี้วันพฤหัสเจอเนื้อคู่ด้วยนะคะ สำหรับวันศุกร์นะคะ อย่าหัวแข็งโดดเด่นอยู่คนเดียวนะคะ อะไรก็ควรจะทำงานเป็นทีมนะคะ ถ้าหากว่า เอ่อคิดไม่ดีหรือว่าทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องขอโทษเขานะคะสำหรับวันศุกร์นะคะ สำหรับวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณอยากได้ความยุติธรรมที่สุดเลยนะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะสำหรับคำทำนายก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่มีโชคก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นคนวันพุธนะคะ กับวันพฤหัสนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ